อิมาหังพันเตภควา อัตตภาวัง ตุมหากัง ปริจชามิ ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกาย ถวายชีวิต เพื่อเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิบัติบูชา เพื่อความพ้นทุกข์ ให้บรรลุถึง ซึ่งมรรคผลนิพพานเถิด สาธุสาธุสา อนุโมทามิ เตรียมตัวนั่งให้ดี นั่งให้พอดีพอดี เอียงซ้ายเอียงขวา ดูความพอดีของส่วนรูปนั่ง นั่งปึ๊กลงไป เอาเท้าฝาซ้อนทับเท้าซ้าย เอามือฝาวางทับมือซ้าย หงายมือขึ้นไว้ตรงที่หน้าตัก ตั้งกายให้ตรง วางศีรษะให้ถูกส่วน นั่งให้อกผายไหล่ผึง นั่ง ในเมื่อจัด ส่วนรูปนั่งได้ถูกต้องดีงามแล้ว แล้วก็ไปจัดในส่วนจิตส่วนใจ น้อมจิตน้อมใจไปกำหนดนึกถึงอารมณ์พระกรรมฐาน ที่เราเคยกำหนดเคยนึกเป็นอารมณ์ ท่านใดเคยกำหนดพุทโธเป็นอารมณ์ ก็นึกถึงพุทโธเป็นอารมณ์ก็ใช้ได้ เรียกว่าพุทธานุสติ หายใจเข้านึกว่าพุท หายใจออกนึกว่าโธ พุทโธ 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 กำหนดไปนึกไปจนกว่าจิตใจจะสงบ ธรรมชาติของจิต ธรรมชาติของใจ ในเมื่อเราน้อมนำไปกำหนดพุทโธบ่อยๆ นานๆ จิตใจดวงนี้จะค่อยซึมซับ แนบสนิทนิ่งสงบเย็น ถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้ ฉะนั้นข้าพเจ้าก็ขอชี้แนะไว้แต่เพียงจุดนี้ ส่วนหน้าที่ของท่านจะพึงกำหนดเอาเอง นึกเอาเอง ระลึกรู้เอาเอง รักษาอารมณ์พระกรรมฐานได้ในจุดนี้เงียบเลย